หนังสือนะคะ หนังสือก่อน เพราะว่าหนังสือที่ครูทำไปมีอยู่2เล่มละตอนนี้นะคะ เล่มแรกคือหนังสือภาษาอังกฤษเสริมเริ่มจากศูนย์ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอให้ดูก่อนนะคะ ครูจะพยายามพูดเสียงดังเนาะ แต่ว่าเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก อย่างนี้นะคะเอาอันนี้เป็นกล้องหน้านะ กล้องหน้าก็จะมองกลับด้านนะ ก็จะมองกลับด้าน แต่ถ้าใช้กล้องหลังครูก็ไม่รู้ว่าใครเข้ามาแล้วนะค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะครูอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อไม่เป็นไรนะคะ ภาษาอังกฤษเสริมเริ่มจากศูนย์นี่คือเล่มแรก เล่มแรกที่ทำไปนะคะ ภาษาอังกฤษเสริมเริ่มจากศูนย์ มีเนื้อหาอะไรบ้าง ทุกคนที่ได้รับไปแล้วก็จะอ่านแล้วบางคนอ่านจบหลายรอบแล้ว บางคนก็บอกว่ายังไม่ได้อ่านค่ะครูไม่มีเวลา ขอให้ทุกคนนะคะ ใช้เวลาไม่ต้องมากค่ะต่อวันนะคะ วันละ 5 นาที 10 นาทีพอในการศึกษานะคะ อันนี้จะเป็นการรวบรวมนะ รวบรวม เขาเรียกว่าเป็นการทบทวนเลยก็ได้เหมือนชีตสรุปอย่างหนึ่งก็เลยก็ว่าได้ อย่างเช่น วันเดือน สี 15 สี ที่ใครยังอ่านไม่ออกใครยังไม่รู้จักนะ ก็จะอยู่ข้างในนี้นะ แล้วก็มีคำศัพท์พ้องเสียงคำศัพท์พ้องเสียง ก็จะทำให้เราจำได้ง่ายนะคะจำได้ง่ายอย่างเช่น มันหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะคำศัพท์พ้องเสียงจะมีอยู่ 3 วรรคแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างนะ บอกว่า curtain ผ้าม่าน บ้าน home house สีเทา gray เสน่ห์ charm 3 three 4 four โหล dozen open เปิด shirt เสื้อ ผีเสื้อ butterfly อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์ที่ครูได้รวบรวมทำเองนะคะ ไม่ได้เอามาจากคลิปของใครที่เขาทำเสร็จแล้วแล้วก็เอามาใช้ในหนังสือของตัวเองไม่ใช่นะคะ เป็นคำศัพท์ที่ครูรวบรวมด้วยตัวเองนะคะ เป็นคำพ้องเสียง เป็นคำพ้องเสียงทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ 600 คำ ซึ่งเด็กถ้าเด็กคนไหนนะคะ ที่ได้ท่องคำศัพท์แบบนี้เขาก็จะจำได้ภายในประมาณ 2-3 นาที รอบแรกก็อ่านไปก่อนนะคะ อ่านไม่ได้ก็ดูภาษาไทย เพราะจะมีภาษาไทยอยู่ใต้นะ อยู่ในวงเล็บถ้าเป็นคำศัพท์อยู่ในวงเล็บ แต่ถ้าเป็นประโยคก็จะอยู่ใต้นะคะ และมีวงเล็บกำกับนะ และพอใครที่อ่านได้แล้วนะคะ ก็รวบรวมคำศัพท์ตัวเองไว้คำศัพท์ที่เราจะต้องมีในภาษาอังกฤษนะคะ เบสิกเริ่มต้นเลยก็ประมาณสัก เอาเป็นสัก 2,000 แล้วกัน 2,000 3,000 คำก็แล้วแต่นะคะ บางคนมีถึง 20,000 คำ ถ้า 20,000 คำนี้เราจะมีความมั่นใจในการพูดภาษา